โอเคผมเอาแบตเตอรี่ออกนะครับกระแสต้องต่ำกว่าเมื่อกี้อาจจะชาร์จแบตเตอรี่ อ่ะ เสียบเลยนี่ครับ ไม่ใส่แบตเตอรี่ก็กระแสเท่ากันเลย ส่วนมากเครื่องที่ช็อตหรือดับไปเนี่ยเขาจะบูตวนก่อนรอบหรือสองรอบนะครับนี่ครับ เนี่ยครับ ยู เอส บี tester ลองนะครับเดี๋ยวผมจะประกอบลอง test ดูว่าขึ้นภาพไหมนะครับ สวัสดีครับเจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาซ่อมโน้ตบุ๊ก Dell ของคุณน็อตนะครับส่งมาจากอำเภอชัยบุรีจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ โดยอาการเปิดไม่ติดนะครับแต่เป็น Dell รุ่นอะไรอาการเปิดไม่ติดเป็นประมาณไหนยังไงเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันเลยครับคุณพี่น็อตและท่านผู้ชม คุณพี่น็อตนะครับและท่านผู้ชมวิธีการดูโมเดลเครื่องก่อนเลยนะครับดูง่ายๆ อ่า เพื่อนๆสามารถดูตำแหน่งที่คีย์บอร์ดตรงนี้นะครับแปะอยู่เลยเห็นไหมครับมันติดติดมันอ่าสกรีนติดไว้เลย เป็น Dell Latitude E เจ็ดสี่ห้าศูนย์ นะครับ Latitude Latitude E เจ็ดสี่ห้าศูนย์ อ่ะแต่ถ้าไม่มี สกรีนตรงนี้นะครับบางทีสกรีนเลือนไปนะครับให้เพื่อนๆเอา ดูตำแหน่งนี้นะครับเอา Service Tag เนี่ยครับไป search ใน Dell Thailand นะครับเขาจะขึ้นโมเดลรุ่นมานะครับ หรือสติกเกอร์ตรงนี้นะครับจะมีเขียนว่า Dell Latitude เนี่ยครับ E เจ็ดสี่ห้าศูนย์ ตำแหน่งปลายนิ้วก้อยผมนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูกัน อ่าผมใช้ supply ตัวนี้นะครับ ผมเสียบ supply เลยแล้วกัน จ่ายไฟเลี้ยง supply ปุ๊บ กระแส ศูนย์จุด ศูนย์จุดห้าสองศูนย์ มิลลิแอมป์ กดเปิดเครื่อง เนี่ยกระแสไม่เปลี่ยนนะครับอันนี้ผมว่าน่าจะเมนบอร์ดช็อต ทีนี้ เบื้องต้นอีกอย่างนะครับผมผมจะเอาแบตเตอรี่ก็ออกเลยแบตเตอรี่ออกเพื่อนๆสามารถสไลด์ตำแหน่งตรงนี้นะครับสไลด์ก็แบตเตอรี่เปิดออกมาเลยรุ่นนี้นะครับ โอเคผมเอาแบตเตอรี่ออกนะครับกระแสต้องต่ำกว่าเมื่อกี้อาจจะชาร์จแบตเตอรี่ อ่ะ เสียบเลยนี่ครับ ไม่ใส่แบตเตอรี่ก็กระแสเท่ากันเลย ศูนย์จุด ห้าสองศูนย์ อันนี้เมนบอร์ดกินกระแส standby สูงน่าจะเมนบอร์ดช็อตไปเลยนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปแกะเครื่องกันเลยครับแล้วมาดูกันว่าเป็นที่อะไร ผมได้ถอดเมนบอร์ดออกมาแล้วนะครับคุณพี่น็อตแต่ท่านผู้ชม เบื้องต้นเลยนะครับผมเจอเลยนี่ครับ โดนคราบน้ำแล้วก็มีช็อตอยู่ตรงนี้เลยครับดำอยู่ นี่ก็จุดนี้ด้วยครับสองจุด แต่อย่างอื่นยังมองไม่เห็นนะครับแต่ว่าอ่าผมแกะออกมาแล้วก็ด้านในก็ถือว่า ฝุ่นนิดหน่อยนะครับ แต่ก็มี คีย์บอร์ดก็เยอะนะครับ body ก็ก็มีนะครับเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้ก็ แกะยากมากนะครับรุ่นนี้บอกเลยแกะยากวุ่นวายมากครับลอดซ้ายลอดขวา โอเคเดี๋ยวผมทำความสะอาดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาลองไล่ระบบไฟกัน โอเคนะครับคุณพี่น็อตผมได้ทำความสะอาดให้แล้วนะครับนะ คีย์บอร์ดผมก็ทำให้แล้วนะครับส่วน body ส่วนอื่นผมก็ทำให้นะครับและเมนบอร์ดอันนี้ผมก็ทำให้แล้วนะครับทำความสะอาดก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวที่ผิดปกติออกไปนะครับมีสองจุดนะครับจุดนี้กับจุดนี้มีเป็นผมได้ดูวงจรหรอครับก็เห็นตำแหน่งผิดเพี้ยนก็เลยทำเลย เป็นอ่า Q คิว ดี หนึ่ง นะครับแล้วก็ ยู ดี หนึ่ง แล้วก็ พี คิว หนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้วก็ พี คิว หนึ่งศูนย์สาม นะครับแล้วก็มี มี C printer ตรงนี้นะครับผิดเพี้ยนทั้งหมดเดี๋ยวผมจะเก็บงานที่ผิดเพี้ยนและเปลี่ยนตัวที่ ปกติเข้าไปแล้วลองลองมาออนกันนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนก่อนนะครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนกันเลย คุณพี่น็อตและท่านผู้ชมผมอ่า ได้เปลี่ยนตัวที่ผิดปกตินะครับก็คือตัวที่คิดว่าน่าจะเสียนะครับตอนนี้ไม่ไม่มีไม่มีผมช็อตแล้วนะครับผมลองวัดแล้วเมื่อกี้ช็อตนะครับ ก็เลยอ่ะโอเค นี้ผมลองจ่ายไฟเลยผมจะใช้ supply ตัวนี้นะครับ นี่ครับเขากินเป็น ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า นะครับก็จะวิ่ง ผมเสียบ ยู เอส บี tester เข้าไปด้วยนะครับ ยู เอส บี tester ดับวนนะครับ ส่วนมากเครื่องที่ช็อตหรือดับไปเนี่ยเขาจะบูตวนก่อนรอบหรือสองรอบนะครับนี่ครับ นี่ครับ ยู เอส บี tester ลองนะครับเดี๋ยวผมจะประกอบลอง test ดูว่าขึ้นภาพไหมนะครับแต่เดี๋ยวก่อนประกอบผมจะวางซีโคลนอะไรให้ใหม่ด้วยนะครับว่า โอเคไหมอ่าแล้วเดี๋ยวผม ผมเปลี่ยนแบตเตอรี่ อาร์ ที ซี ให้ด้วยนะครับแบตเตอรี่ อาร์ ที ซี หมดแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมไปประกอบเลย โอเคครับคุณพี่น็อต ผมประกอบเพื่อ test นะครับว่าขึ้นภาพไหมขอโทษครับ อ่าผม confirm เลยนะครับรุ่นนี้ประกอบยากมากตำแหน่งตรงนี้นะครับ ยากจริงๆมันประกอบไม่ค่อยลงนะครับหรือผมไม่มืออาชีพก็ไม่รู้โอเคผมใช้ supply ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมเสียบ power supply เลยจ่ายไฟแล้วนะครับ เครื่องจะ on เองก่อนนะครับเพราะว่าผมยัง อ่า อ่าเพิ่งเปลี่ยนแบตเตอรี่ อาร์ ที ซี ไปเขาก็จะ on เองนะครับจะวนให้เขาวนก่อนนะครับรอบหรือสองรอบครับ ดูสักครู่หนึ่งนะครับ อ้าวโอเคนี่ครับภาพมาแล้วเดียว มีภาพมาแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวบูตนะครับเขาจะบูตหาบูตก่อน เขาจะวิ่งหาบูตแฟลชไดรฟ์แล้วอายุไอฮาร์ดดิสก์นะครับโอเคนะครับได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบทั้งหมด ว่าแล้วจะเช็คให้ทีละชิ้นว่ามีอะไรเสียเพิ่มเติมไหมนะครับโอเคไปประกอบกันเลย โอเคผมประกอบเสร็จหมดแล้วนะครับคุณพี่น็อตเดี๋ยวผมจะทำความสะอาดด้านนอกให้ด้วย ผมเสียบอะแดปเตอร์เลยนะครับ ใช้สะพายตัวนี้นะครับ ยัง on เองอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพอเขา on รอบหน้านี่เข้า Windows แล้วก็จะไม่ on เองเลยนะครับอ่า บูตวนอีกหนึ่งรอบนะครับ รอบนี้ใส่แบตเตอรี่ด้วยนะครับกระแสอาจจะสูงขึ้นไปกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับ ถ้าชาร์จแบตเตอรี่นะครับถ้าแบตเตอรี่เก็บไฟ แต่ถ้าแบตเตอรี่ไม่เก็บไฟก็อาจจะ กระแสต่ำเท่ากับขึ้นภาพปกติ อันนี้น่าจะเก็บไฟครับกินถึงสองแอมป์เลย ขึ้นภาพมาแล้วนะครับ อ่าเขาถามมาผมกด เอฟ หนึ่ง ผ่านไปก่อนนะครับ อันนี้ฟ้อง อ่าคีย์บอร์ดใช้ได้เปล่า กด เอฟ หนึ่ง นะครับ สักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมเอาหาคีย์บอร์ดก่อนนะครับ ยิบคีย์บอร์ดไปพงในคีย์บอร์ด อ่ะเดี๋ยวเราสักครู่นะครับโทรกด เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง ผ่านไปก่อนนะครับ คีย์บอร์ดอาจจะใช้ไม่ได้ทุกปุ่มนะครับหรือยังไงนะครับ เดี๋ยวผม test ให้นะครับ โอ้สา ครับพอร์ต ด้านซ้ายมือนะครับ กด เอฟ หนึ่ง นะครับ ผมใช้คีย์บอร์ดนอกนะครับกด เอฟ หนึ่ง มาแล้วครับ อ่า บูตใหม่นะครับ อืมเครื่องของคุณพี่เป็นของคุณพี่น็อตเป็นตัวฮาร์ดดิสก์ธรรมดานะครับยังไม่ได้เป็นแบบ เอส เอส ดี อ่า ก็ก็ไม่ไม่เป็นไรครับแต่อาจจะช้าหน่อย อ่าครั้งนี้เป็น Core ไอ ห้า นะครับ ซี พี ยู Core ไอ ห้า นะครับ บูตแล้วครับ Windows เป็น Windows สิบ นะครับ แบตเตอรี่ อาร์ ที ซี ผมก็เปลี่ยนให้เลยนะครับหมดแล้ว ดูสักครู่หนึ่งนะครับอาจจะ ก็ก็ไม่นานมากแล้วครับแต่แต่ ก็ใช้เวลาระดับหนึ่งนะครับ แกะยากมากครับตรงนี้ไม่ไม่ได้ว่าแกะง่ายๆเลยนะครับผม confirm แกะยากจริงๆจะไปยากตรงบานพับนะครับ กับคีย์บอร์ด คีย์บอร์ดเขาสไลด์แปลกเคลื่อนหน่อย กินกระแส หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุด คู่หนึ่งนะครับ อาจจะ Windows Update หรือยังไงนะครับ เปิดพร้อมๆกันเลย คีย์บอร์ดอาจจะใช้งานไม่ได้นะครับ ผมว่า ผมดูแล้วมัน ถ้ากดไม่ได้สักปุ่มนี่แปลกๆนะครับ อ่าโอเค ลองดู คีย์บอร์ดไม่น่าจะใช้งานได้นะครับ โอเค ก็แน่นดีนะครับใช่ แต่ใช้งานไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผม test ให้อีกทีนึงนะครับ อ่า เดี๋ยวผม อัน อันนี้เดี๋ยวผมจะ test ให้นะครับ ว่ามีอะไรใช้ได้เพิ่มเติมไหมหรือมีอะไรเสียเพิ่มเติมไหมแล้วเดี๋ยวผมจะแจ้งคุณพี่น็อตไปนะครับ ถือว่าเปิดติดขึ้นภาพก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะตรวจเช็คส่วนอื่นๆให้นะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่ดูคลิปของผมจบแล้วนะครับ ดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมช่างพงได้ทำคลิปครั้งต่อๆไป และเพื่อนๆท่านไหนที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมหรือสอบถามอาการเสียเบื้องต้นนะครับ มีชื่อที่อยู่เบอร์โทรของผมอยู่ในคลิปเลย เพื่อนๆสามารถโทรมาสอบถามก่อนได้นะครับ ประเมินราคาก่อนซ่อมได้นะครับ และคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่น็อตนะครับ ที่ไว้วางใจให้เราดูแลเครื่องซ่อมของคุณพี่ โอเค และผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ